กราบเรียนนะครับนั่นเจ้าของโครงการนะครับคุณชยันวุฒินะครับธีระธัญลักษณ์นะครับแล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีนะครับพี่ต้อยคุณคำรณลุนเจริญนะครับประธานชมรมชาวอยุธยาแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ท่านกำลังนั่งฟังเพลงและประทานอาหารนะครับนักข่าวสื่อมวลชนที่เคารพนะครับก็ต้องกราบขออภัยที่วันนี้ท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยยกติ๊กเนี่ยติดภารกิจนะครับทางตำรวจเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เข้ามารณรงค์ เรื่องรักษาความปลอดภัยแล้วก็ยาเสพติดที่ Walking Street เนี่ยนะครับขณะนี้ท่านก็กำลังอยู่ที่ใน Walking Street หนึ่งมาตรงนี้ไม่ทันได้มอบหมายให้ผมเนี่ยมาทำพิธีเปิดงานนะครับของตลาดนัดสี่ภาคในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทางท่านเจ้าของโครงการนะครับที่มาเปิดตลาดนัดสี่ภาคเนี่ยตรงนี้นะครับถือว่าเป็นทำเลที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็มีกิจการคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วนั่นคือตลาดน้ำสี่ภาคนะครับก็เป็นของคุณมนัสเป็นคนอยุธยาเหมือนกันนะครับคนอยุธยามาอยู่พัทยาเนี่ยเยอะนะครับหลายพันคน
ขามันไม่นิ่งกล้องมันแข่งมันไป
นะครับแล้วก็เจริญเติบโตก้าวหน้า
ขามันเตี้ย ขาสูงสูง
ก็น่าจะเป็นสิริมงคลกับตลาดน้ำสี่ภาคนะครับที่เอ้ยตลาดนัดสี่ภาคที่ติดอยู่กับตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยเข้าใจตั้งชื่อนะ
นี่ลำตัวมันสูงไง
<laughs> มันใกล้ๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้าร่ำรวยนะครับเหมือนกับทางของคุณมนัสนะครับตรงนี้ก็เมืองพัทยาเนี่ยยินดีเลยนะครับที่จะให้ทั้งผู้ประกอบการนะครับได้เข้ามาประกอบอาชีพนะครับมาลงทุนนะครับถ้าเมืองพัทยาของเราเนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นสินค้าต่างๆใช่ไหมเป็นสินค้าโอท็อปเป็นความหลากหลายนะครับค่อยๆเติบโตนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกของคนนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เมืองพัทยาของเราเนี่ยมีสีสันนะครับใครๆก็อยากจะเข้ามาเที่ยวมาสู่เมืองพัทยานะครับตรงนี้ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสิริมงคลของคนพัทยาก็คือครับองค์คงจะทราบกันนะครับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านนำนะครับ
มือมันสั่น
พิฆเนศสถานนะครับตรงนี้นะครับเอามาให้เป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศนะครับซึ่งพระพิฆเนศเนี่ยตามโบราณนะครับก็กล่าวว่านะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับทำอะไรประกอบธุรกิจอะไรนะครับมุ่งหวังอะไรต่างๆพวกนี้ในชีวิตใช่ไหมฮะก็จะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับแล้วก็พี่ต้อยก็ได้เอามาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลของสถานที่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลของชาวเมืองพัทยาด้วยนะครับเพราะว่าทั่วโลกก็คงนับถือนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีงานอยู่ประจำทุกปีตรงนี้เมืองพัทยาก็สนับสนุนนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีเครื่องยึดเหนี่ยวที่ดีนะครับต่างๆพวกนี้สอนให้เราดีหมดนะครับตรงนี้ก็จะทำให้คนเมืองพัทยาเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับท้ายนี้นะครับในนามของท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาก็ขอ
แม่งสั่น
อำนวยอวยพรนะครับให้พระเนี่ยนะครับอวยพรให้ผู้ประกอบการเจ้าของนะครับ นะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการนะครับคู่อยู่กับเมืองพัทยาให้ร่ำรวยนะครับและให้ปลอดภัยก้าวหน้าตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านรองนายกเมืองพัทยานะคะคุณรณกิจเอกสิงห์นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีได้เป็นเกียรติกับการเปิดตลาดนัดสี่ภาคนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณ
ขอเรียนเชิญคุณชยานุชธีระธัญรักษ์ค่ะขึ้นมาบนเวที
ค่ะเป็นเจ้าของตลาดนัดสี่ภาคค่ะนะคะ ค่ะให้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีได้พูดอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันนี้ที่ตลาดนัดสี่ภาคเนี่ยเปิดตลาดแล้วก็ มี ผู้คน หลั่งไหลมาจองพื้นที่มาจับจอยขอให้ตลาดนัดสี่ภาคเนี่ยจงเจริญและรุ่งเรืองประสบความสำเร็จสมหวัง ในตลาดนัดสี่ภาคด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ ชัยวัฒน์เดชนทีนะคะ ท่านรองนายกก็อวยพรนะคะกับเจ้าของตลาดค่ะขอบพระคุณท่านรองนายกเมืองพัทยานะคะขอเสียงตบมือให้ท่านด้วยค่ะท่านจะต้องรีบไปหลายงานทีเดียวเลยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่สละเวลาอันมีค่าของท่านแล้วก็ถึงคิวของเจ้าของตลาดนัดสี่ภาคนะคะได้เปิดใจหน่อยนะคะว่าการที่ได้ริเริ่มที่จะก่อตั้งตลาดนัดสี่ภาคค่ะพี่ชัยพี่พี่วุฒิ
คุณครับพี่ครับ
ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณท่านรองนายกนะครับแล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์เอนทีนะครับ ที่ มาให้อวยพรในวันนี้วันนี้เป็นวันสิริมงคลนะครับเป็นวันปฐมฤกษ์ของตลาดนัดสี่ภาคผมมีความตั้งใจ
ค่ะ
ที่จะ ทำตลาดนัดสี่ภาคแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น แผ่นดิน เงินแผ่นดินทองให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็
ค่ะ
มีมีความยินดีแล้วก็ตั้งใจเชิญชวนทุกคนนะฮะที่หาพื้นที่สำหรับขายของนะครับพื้นที่เนี่ย ได้แบ่งเป็นล็อกไว้ราคาถูกครับก็ ตั้งใจไว้ว่าเราจะ เน้นสินค้าหลากหลายแล้วก็เป็นสินค้าแปลกๆนะฮะและคอนเซ็ปต์อีกอย่างก็คือเปิดเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงไอคอนเซ็ปต์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนื่องจากว่าที่บ้านเราเนี่ยเป็นเป็น เมืองท่องเที่ยวนะครับ
เที่ยวใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่น้องที่เสร็จจากภารกิจการงานนะครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ยังสามารถมา
จับจ่ายใช้สอย
จับจ่ายนะครับแล้วก็มากราบขอพรจากองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
นะฮะเป็นเทพแห่งความศักดิ์สิทธิ์และปีนี้เป็นปีของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ จะขอพรนะมาขอที่นี่ได้นะครับปาฏิหาริย์มามีจริงนะครับ
ค่ะเอ๊ะดิฉันทราบว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์มีการสวดด้วยใช่ไหมสวดมนต์
ครับ ครับแล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะเราจะมีการสวดโซฮาที่นี่นะครับเป็นพิธีกรรมเก่าแก่ของอินเดียนะครับที่นี่ที่เดียวนะของเมืองไทยที่ ได้ตั้งใจทำแล้วก็อยากให้พี่น้องแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยมีแต่ความสำเร็จสมหวังทุกประการเลยครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะคุณ คุณวุฒินะคะขออนุญาตเรียกคุณวุฒินะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับครับ
สินค้าของเราจะมีสี่ภาคด้วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะขลุกขลักบ้างเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็บางท่านก็มาจากกรุงเทพนะคะประสบปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะคะแต่ว่ายืนยันว่า คุณที่นั่งอยู่ที่นี่นะคะต่อไปถ้ามาอีกนะคะบอกต่อๆกันไปนะคะจะมีสินค้ามากมายหลากหลายทีเดียวนะคะโดยเฉพาะสินค้าที่แปลกๆใหม่ๆเนาะหาดูยากก็จะมาหาชมได้ที่นี่ใช่ไหมคะพี่วุฒิคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ ช่วงนี้พี่วุฒิมีอะไรจะฝากบอกอีกไหม
ก็ขอบคุณจริงๆครับจากใจจริงทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วมงานขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงตบมือให้ คุณคุณชัย <laughs> คุณชยันวุฒินะคะ นะคะ